MEDYCELES นะคะซึ่งเป็นผู้นำเข้ายาและผลิตภัณฑ์สำหรับคลินิกเสริมความงามนะคะ ได้จัดงาน Thank you party สำหรับลูกค้าคนสำคัญ ซึ่งลูกค้านั้นก็คือเหล่าแพทย์ และเจ้าของคลินิกเสริมความงามทั่วประเทศค่ะ
MEDYCELES บริษัทผู้นำเข้ายาและผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับคลินิกเสริมความงาม จัดงานขอบคุณประจำปี MEDYCELES Night at the Museum-Thank you Party for Valued Customer สองพันยี่สิบสาม ท่ามกลางแขกคนสำคัญมาร่วมงานกันอย่างคับคั่งค่ะ สำหรับคลินิกที่ได้รับรางวัล Diamond Customer สองพันยี่สิบสี่ คือ KORAWIN CLINIC บริหารงานโดยคนรุ่นใหม่ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลทันสมัย อย่างนายแพทย์ KORAWIN สิริโรจนทรัพย์ ผู้มีประสบการณ์ในด้านศัลยกรรมความงามมามากกว่า สิบ ปี
ก็คือ หนึ่ง ยาตัวยานะครับ เพราะว่าอย่าง Neuronox เนี่ยเราใช้มา สิบ กว่าปีแล้ว คือ Botox เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวแรก ๆ ของเมืองไทยเลย ซึ่งราคาเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นที่ราคาสูงกว่าหลาย ๆ เท่าเนี่ย แต่ว่าคุณภาพใกล้เคียงกัน แล้วเราเป็นลูกค้าที่ ใช้มายาวนาน สิบ กว่าปี ซึ่งไม่มีปัญหาแล้วก็ใช้แล้วคนไข้ชอบนะครับ result ดี แล้วก็อยู่ได้นาน ราคาจับต้องได้ครับผม
ตลาดความงามในประเทศไทยมีแนวโน้มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และในอนาคตมีโอกาสที่จะเป็นผู้นำด้านตลาดเสริมความงามในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยราคาที่เข้าถึงง่าย สินค้าที่มีคุณภาพ รวมถึงฝีมือของแพทย์เป็นที่ยอมรับ ขณะเดียวกันการแข่งขันในตลาดก็สูงมาก ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะทำให้ผู้บริโภคได้รับสิ่งที่ดีมากขึ้น รวมถึงยกระดับคลินิกความงามและสุขภาพในไทย ให้ยิ่งเติบโตอย่างมีคุณภาพค่ะ